ความเปลี่ยนแปลงขององค์องค์ประกอบ ที่จะพาท่านไปสู่ผลสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร นะครับ ท่านสามารถตัดสินใจด้วยตัวของทุกท่านเองได้โชคดีครับสำหรับคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ก็คืนให้กับ เอฟ ซี ครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ขอกราบงามงามแทบตักแทบอกของพระอาจารย์ค่ะ เป็นอะไรที่กำลังใจสุดซึ้งตรึงตาตรึงใจมากมายเลยค่ะ เป็นพลังอย่างมากมายมหาศาลของห้องนี้ของทีมนะคะ เราจะรวยเราจะสวยไปด้วยกันเหมือนที่ท่านอาจารย์สมพรท่านพูดเลยค่ะ ตื่นมาตอนเช้า ไม่มีใครที่จะชื่นชมตัวเราได้ดีกว่าตัวเราเอง ตื่นมาปุ๊บ นะเธอสวย เธอเก่ง เธอเลิศ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนทำงานอยู่ก็จะบอกว่าตื่นเช้ามาปิติยาสู้ๆปิติยาสู้ๆปิติยาสวยปิติยาสวย ให้กำลังใจตัวเองวันนี้ ยิ่งพอเวลาเดินเข้าโรงเรียนเดินเข้าทำงานเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าสวยเลิศเชิดหยิ่งหน้าตรงอกตรงเดินแน่ว นี่คือพละกำลังที่เรามีมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอาจารย์สรุปแล้วก็ให้ศีลให้พรมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดนะคะ เปิดใจของเรารับสิ่งที่ดีๆ ที่ทุกคนในห้องนี้หยิบยื่นให้แก่กันและกันนะคะ แล้วก็แปลงเป็นพละกำลังในการเดินหน้านำทีมของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเราให้ได้ นะคะ อันดับต่อไปนะคะ ช่วงถามตอบ ช่วงถามตอบวันนี้รับผิดชอบโดยพี่จ้อสวรรค์ดลของเรานะคะ พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณ เอ็ม ซี ครูดำผู้ทรงพลังของเรานะคะ เสียง เอ่อไม่ทราบว่าอาจารย์สมพร หา ทีมงานจากไหนทุกคนนะคะ เสียงตุแต่ละท่านมีเอกลักษณ์แล้วก็ให้พลัง ให้กำลังใจกับสมาชิกได้มากมายเลย ทุกท่านเลยนะวิทยากรทุกท่านเลย ตั้งแต่ลุงสมพรลงมาเลยนะแต่ละท่านนี้น่า เป็นอะไรที่สวรรค์ดลเก็บเสียงทุกท่านไว้เป็นกำลังใจตลอดนะคะ ค่ะ ก็วันนี้โอ้ย คำถามมากเลยค่ะวันนี้ไม่อยากจะพูดเลยมันเยอะมาก ก็ แต่ ฟังฟังแล้วเนี่ยคำถามอยู่ในคำ คำพูดของวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ท่าน กิติยาหรือพี่โซเฟียของเรานะคะ หรือว่าท่านท่านจักรีพลนะคะ คำถามอยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น สวรรค์ดลเห็นนะคะว่าสมาชิกส่วนมากเข้ามากันแต่ต้นๆนะคะ น่าจะได้รับฟังกันแบบอย่างละเอียดนะคะ แต่ ท่านเก็บเกี่ยวไปได้แค่ไหนนะคะเดี๋ยวการคำถามวันนี้นะ ข้อแรกง่ายมาก ง่ายมาก พี่กิติยาพูด นะคะ ข้อแรกนะคะอ๋อเดี๋ยวพูดถึงกติกาก่อนนะคะกติกาเหมือนเดิมนะคะคือถามเสร็จหนึ่งสองสามค่อยเปิดไมค์แจ้งชื่อนะคะอ่าเหมือนอย่างสวรรค์โดนขอตอบค่ะอย่างนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเรียกให้ตอบนะคะแล้วก็ตอบข้อหนึ่งแล้วข้อสองข้อสามเราก็แบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนที่มาร่วมประชุมกันนะคะ รางวัลเรามี ให้ทุกวันนะมาร่วมเสิร์ฟกันได้ทุกวันนะคะค่ะก็ข้อแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่ช่วย เรื่องบำรุงสายตา อืมใครตอบไม่ได้ต้องตีนะเนี่ย เรื่องบำรุงสายตาเป็นผลิตภัณฑ์ใดคะ หนึ่ง สอง สามตอบค่ะ
ไพลินสมัยค่ะไพลินสมัย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องค่ะ
คุณไพลินก่อนนะคะคุณไพลินก่อนนะคะ
กาแฟแปดสิบแปดกะรัตของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณไพลินท่านต่อไปค่ะ
วัดวัดวัดตอบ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 วัดวัดตอบวัดตอบ
เรื่องค่ะ ประเสริฐสุขค่ะ
วัดตอบครับ
ขอบคุณวัดค่ะคุณวัดเชิญค่ะคุณวัด
อาคุณวัดตอบว่าไอ้กาแฟครับกาแฟนะ กาแฟไอ้บำรุงสายตาครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
วลัยพรค่ะ
เกิดสิริปุยทองค่ะ เกิดสิริปุยทองค่ะ
คุณวลัยพร อ่าคุณวลัยพรกันนะคะพี่ก็ได้ยินเสียงคุณวลัยพรก่อนแล้วก็เป็นคุณเกิดสิริค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กาแฟแปดสิบแปดกะรัตค่ะบำรุงสายตาบำรุงหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะคุณกสิริค่ะ น้องกสิริ
ค่ะเกิดสิริปุยทองค่ะกาแฟแปดสิบแปดกะรัตค่ะเพราะว่าตอนนี้ทานอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเห็นไหมเป็น ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์และตอบได้แน่นอนนะคะแล้วก็ได้ฟังด้วยเนาะแล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมมาแชร์กันในห้องนี้นะคะค่ะก็สี่ท่านตอบถูกต้องนะคะกาแฟแปดสิบแปดคุณเพียวนะคะแต่ว่าในห้องเรานะต้องหกสิบหกกะรัตนะไม่นั้นพี่กิติยาแกเคืองนะ <laughs> ค่ะก็ข้อที่สองนะคะข้อที่ที่สองนี้ก็ ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ใครจะตอบไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่านะ คือ อยากทราบว่าบริษัทเขา จ่ายคืนให้เรากี่เปอร์เซ็นต์คะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ บริษัทจ่ายคืนเราเนี่ย มันมากมายใครตอบไม่ได้นะ ครูดำเตรียมไม้เรียวนะคะค่ะหนึ่งสองสาม
เปิดครับบริษัทครับ
น้อง วิรศักดิ์ค่ะ
บุญประเสริฐสุขค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณคุณวิรศักดิ์ค่ะ
ครับ บริษัทจะจ่ายให้เรานะครับ รวมเป็นก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดรวมหมด ทั้งหมดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณวิรศักดิ์ค่ะน้องกองทิพย์ค่ะ
ค่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอมระพีเปปี
ค่ะ อ่าค่ะคุณภูมิละพีค่ะ
ทั้งหมด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
รวมแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะคุณภูมิละพีเมื่อกี้เสียงผู้หญิงใครคะ
ค่ะค่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะจำอยู่ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เสียงค่อยๆเมื่อกี้นี้ ใครเอ่ย
สลิฮาค่ะ สลิฮาค่ะ
อ๋อสาลีฮะโอเคค่ะสาลีฮะตอบนะคะเมื่อกี้สาลีฮะตอบก่อนนะคะขอโทษทีนะคะคุณคุณอะไรเมื่อกี้ ก็จะเป็นคุณสาลีฮะนะคะ สี่ท่านนะคะครบนะก็ ถูกต้องนะคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหว้าวว้าว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะบริษัทเอาไปแค่สามสิบคิดดูว่า แค่นี้ก็ ไม่ทำไม่ได้นะคะเนี่ยไม่ทำไม่ได้นะคะค่ะข้อที่สามข้อที่สามเราเอาอะไรดีนะ แพ็กเกจ แพ็กเกจในการที่เราจะเป็นหุ้นส่วนใน Hype Workshop แพ็กเกจเล็ก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะเราก็จะทราบเนาะว่าเราจะได้ เอ่อสามศูนย์ธุรกิจแถมยังได้สินค้าอีกหนึ่งชุดนะคะแล้วเราก็ยังได้แพลตฟอร์มมาทำ มาบริหารทีมเราได้อีกด้วยนะคะก็ แพ็กเกจแพ็กเกจใหญ่ก็ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะแต่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เราจะได้อะไรบ้างคะ เราได้อะไรบ้างเนาะ หนึ่งสองสามตอบค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ คุณทองมาค่ะ จากสปปลาวค่ะ
ออกมาค่ะ
เราจะได้สินค้าสิบเอ็ดชุดเนาะแล้วก็เราจะได้ส่วนลด สองพันสี่สิบ บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกไม่พอ อ่ะสองอย่างก็ได้โอเคโอเค สองอย่างก็โอเค
จ้ะ จะจะ
ยังมีอีกนะคะ
จะมีรายได้ จะจะมีรายได้ ส่วนแบ่งอ่ะ อ่า สามส่วนร้อยในหนึ่งปี สามสิบสามร้อยหกสิบวันประมาณนี้เนาะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ เราให้สปปลาวตัดหน้าเราได้ไงตอบค่ะ <laughs> ท่านต่อไปเชิญค่ะ จ้าเอ๋ แพ็กเกจใหญ่นะคะสามค่ะเชิญค่ะใครคะ
ค่ะนุชนาศรีสุขใสค่ะ
ค่ะคุณนุชนาถค่ะ
ได้สินค้า ยี่สิบเอ็ด ชุดค่ะ ได้ส่วนลด
ค่ะ
สองพันสี่สิบบาท แล้วก็ได้
ค่ะ
on sale อีก สามร้อยหกสิบ วันค่ะ คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ มีเพิ่มไหมโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ว ท่านต่อไปค่ะจะมีจะเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะเราเรา ได้อีกกี่ ข้อก็เติมได้นะคะค่ะเชิญค่ะท่านต่อไป มีใครตอบเพิ่มเติมไหมคะ มียากนะคะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เราจะได้อะไรบ้าง
ครับ
มีท่านใดตอบไหมคะ ใครคะ
ครับ
ค่ะคุณออสเชิญค่ะคุณออส
ครับ ก็ได้เซลล์ นะครับ จาก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะมีใครจะตอบอีกไหมคะอีกท่านหนึ่ง ให้โอกาสอีกหนึ่งท่านค่ะแล้วแล้ว รางวัลเรามีเยอะ ตอบไหมเอ่ย
ค่ะ ตอบได้ไหมคะ
ใครคะคุณพิชิชาเหรอคะเชิญค่ะ
ค่ะลงสามพันหกร้อยเจ็ดสิบบาท ค่าสินค้า ชุด ได้ สองพันสี่สิบบาท ได้ออเซล ยอดขายทั่ว ทั้งบริษัทสามเปอร์เซ็นต์ และก็มีระยะเวลาสามร้อยหกสิบวันจ้า ทำไมเงียบอ่ะ
ค่ะขอขอโทษค่ะ ชอบปิดไมค์พูด ขอบคุณมากค่ะโค้ชแนทค่ะ ไหม ทุกท่านนะคะ เรา มีเงินเราก็ลงแพ็กเกจใหญ่เลยเนาะ ได้ on sale ด้วยแต่ถ้าเราไม่มีก็พันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะบริหารทีมเรากันไปค่ะก็จะได้ on sale ในไม่ช้านะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมสนุกนะคะวันนี้เรายังเป็นการแจกคูปองนะคะอ่า เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราจะแจ้งให้ทราบ ในวันพรุ่งนี้นะคะถ้ามีรางวัลเพิ่มเติม อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันทุกวันนะคะของเราไม่ปิดนะคะเรายังให้ความรู้ความสนุกความรัก อยู่ในห้องนี้นะคะมารับความอบอุ่นจากวิทยากรที่จะมอบให้นะคะค่ะคืนไมค์ให้ เอ็ม ซี ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จ้อสวรรค์ดลเป็นอย่างมากเลยนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่สนุกสนาน เมื่อกี้โค้ชนัดตอบอะครูดำก็ว่า เอ๊ะครูดำอยากจะเปิดไมค์ตอบด้วยเหมือนกันแหละ อยากได้คูปองอะไรประมาณนี้นะคะ ห้องเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ครื้นเครงครื้นเครงทุกวันเนี่ยไม่เคยซ้ำนะคะ ไม่เคยซ้ำรูปแบบกันเลย คำถามคำตอบมันก็จะวกไปวนมาวกไปวนมา มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยู่ในสาระที่เราฟัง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 นะคะ แล้วเมื่อกี้อาจารย์สมพร เย็บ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 มาพี่สยาค่ะพี่สยากับโค้ชนัทจะไปทำอะไรที่ชุมพวงคะ เขาไปด้วยได้ไหม ฮัลโหล พี่สยา ฮัลโหล ไปทำอะไรคะ อ้าวหายหมดหายไปหมด โค้ชนัท
ค่ะ
โค้ช คะไปด้วยได้เปล่า เมื่อกี้อาจารย์สมพรเย็บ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 ออกมาขยายหน่อยค่ะโค้ชนัทขยายหน่อยค่ะเผื่อสมาชิกของ
มี ไป
เราที่ใดอยู่ใกล้ๆ
ค่ะไปลงพื้นที่ที่ชุมพวงค่ะ วันที่ห้ากันยายนค่ะ ท่านไหนสะดวกก็เชิญนะคะ
เป็นเป็นของทีมทีมอะไรนะคะขยายอีกนิดนึง
ค่ะเป็นของคุณนฤชนนะคะ
อ๋อ
ก็จะ มีผู้มาร่วมประมาณร้อยกว่าคนค่ะ
อันนั้นแน่เป็นการออกพื้นที่ที่ว้าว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 มากเลยนะคะชุมพวงชุมพวง
ครูดำไปด้วยกันนะครูดำนะครูดำผมผมจะเดินทางพรุ่งนี้ครูดำครูดำเดินทางไปด้วยกันนะ
นั่นแน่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 บอกป่านชะนีแล้วจะจองตั๋วทันไหมล่ะคะ ครูดามพี่จ้อพี่จ้อเราจะไปยังไงกันถ้าเราจะไปเนี่ยเราจะเกาะรถใครไป
คุณดามคุณวีรศักดิ์คุณวีรศักดิ์เดินทางจากใต้นะคะมาร่วมงานด้วยอะค่ะ
ฮัลโหล โอ้ย เธอจ๋าแล้วครูดำจะทำเยี่ยงไรล่ะคะบอกป่านชะนีน่ะครูดำจะไปยังไง เนี่ยติดต่ออาจารย์รัชวุฒิยังไม่ได้เลยค่ะ จะไปยังไงมีรถแบกรถไปได้ไหม คุณวีรศักดิ์คุณวีรศักดิ์มาลงดอนเมืองก่อนได้ไหมแล้วขับรถไป โอ้ยตายเป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยคุณวีรศักดิ์คุณนี่เอาไปเลยค่ะห้าดาว ห้าดาวจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอขอขอปรึกษากันหลังไมค์ดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเสียเวลา
ครูดำคะ
สมาชิกท่านอื่นๆจ้าจ้าจ้า
ครูดำคะ
จ้า
ขอขออภัยนะคะเอ่อแจ้งรางวัลนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะจัด
คนที่ตอบ อ่ามีรางวัลเป็นยาหม่องนะคะ รางวัลที่ ข้อเอ่อที่ท่านตอบคนแรกนะคะ ข้อหนึ่งก็คือคุณไพลินนะคะ ข้อสองคุณวีรศักดิ์นะคะ ข้อสาม ท่านทองมานะคะสามคนนี้จะได้เป็นยาหม่องนะคะ แล้วก็ อีกสะอีกเอ่อสามหกเก้าอีกเก้าท่านจะได้เป็นคูปองนะคะค่ะ
น้องสวรรค์
อยากได้บ้างจังเลยยาหม่อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องน้องสวรรค์โดนครับน้องสวรรค์โดนครับ
ค่ะ
ไอ้กล้วยเบรกแตกสามอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ครับ
ส่งละ อ่าเราสั่งของนะคะเขาทำให้ใหม่นะคะเอ่อขออภัยนะคะ รางวัลเราจะรับจากสั่งมาใหม่แล้วก็ส่งให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่งได้สินค้ามาครบนะคะ เราก็ส่งวันนี้จัดส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แจ้งพี่ไปแล้วนะว่าอีกวันสองอีกสองสามวันจะได้นะคะ
ขอบ
เพราะว่าเริ่มส่งวันนี้ค่ะ ส่งวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
รางวัลเราให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องทวงถามค่ะ เพราะเราให้ตามสินค้าที่มาส่งถึงปุ๊บเราก็จะส่งให้ท่านทันทีนะคะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้วันนี้เอ่อคุณครูกล้วยของเราไปส่งเรียบร้อยแล้วค่ะรู้สึกว่าจะเป็นสิบ สิบห้ากล่องหรือสิบอะไรประมาณนี้เมื่อตอนเย็นคุยกันค่ะเพราะว่าของเนี่ยเขาจะทำให้ใหม่ๆโอ้โห
ค่ะใช่
ฝีมือครูกล้วยครูกล้วย
ใช่ค่ะจะเป็นกล้วยเบรกแตก เป็นปลากรอบนะคะเป็น
ค่ะฝากขาย
น้ำปลาร้าค่ะหลายอย่างค่ะ
ค่ะบางครั้งต้องต้องแบบว่าเนาะของมันไม่ไม่มีอยู่ในมือเนี่ยมันก็ต้องรอกันนิดนึงแต่ว่ารายชื่อเนี่ยเราจะไม่ขาดตกบกพร่องเลยรายชื่อแต่เราแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะเราจะมีเลขาซึ่งชื่อว่าพี่จ้อเนี่ยคอยจดตลอดละเอียดยิบไม่ตกหล่นค่ะไม่ตกหล่นแน่นอนนะคะเรื่องของขวัญของขวัญของรางวัลวันนี้ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะค่ำคืนนี้มีใครจะถามอะไรไหมคะมีใครมีข้อสงสัยหรือว่าใครมีอะไรคาบอกคาบใจบ้างไหมคะพูดคุยได้ค่ะคุณดำให้เวลาสองนาที <laughs> ให้เวลาสองนาทีค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ดีไหมคะ
ขออนุญาตค่ะคุณครูดำค่ะคิดถึงนะคะ <laughs> ขอมันไม่คับอกคับใจแล้วค่ะ ตอนนี้มันคับ บี แปดสิบมาค่ะท่าน ขอบคุณค่ะ
รู้เลยค่ะที่ปีแปดสิบนี่มาจากไหนมาจากนมผลตุ้ม
โอ้ยคาคอ คาคอคาคาคอเลยดีแปดสิบ
นั่นแน่นั่นแน่ รู้สึกว่าคับอกคับซวงแบบนี้ต้องบอกว่าคับอกคับซวง นมคอเลสตุ้มมันทำให้เอ่อพี่สยาเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้พี่โซเฟียนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะจากคับเอ่อนิดนิดนึงก็จะเป็นคับอกคับซวงค่ะตอนนี้ใครอยากจะเป็นคับอกคับซวงต้องรีบจัดนมคอเลสตุ้มนะคะเดี๋ยวจะว่า เอ็ม ซี ไม่บอกนะคะ เอ็ม ซี ไม่บอกไม่ได้บอกทุกวันบอกทุกวันบอกทุกช่องบอกทุกห้อง ทุกคนที่เข้ามาพูดก็จะเน้นแต่ว่าใครที่ตอนนี้เอ่อ มีความรู้สึกว่านะความสมานฉันท์ในบ้านมันเริ่มจะงงแงงงแงงเนี่ยจัดเลยค่ะนมคอเลสตรุมให้กับให้กับคนที่นอนข้างๆเราเนี่ยรับประกันได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมาดีวันดีคืนแต่จ๋าอะไรประมาณนี้ลองดูนะคะลองดูนี่เขาบอกว่าเคล็ดลับจากสวเออมีใครอีกไหมคะมีใครคับอกคับซวงอีกไหม แน่ ได้นะคะหนุ่มๆก็คับได้นะคะคับอกคับซวงคับได้หมด ไม่ใช่ว่าเฉพาะแบบว่าสาวๆหรือว่าวัยอ้อๆอะไรเนี่ยคับได้หมดค่ะคับได้หมด มีไหมคะ คับอกคับซวง พี่สยาเนี่ยคับอกคับซวงแน่ <laughs> มีไหมคะ นับหนึ่ง เออแต่ละท่านแต่ละ
มีครับ
มีครับ
มีมีครับ ผมใช้สเปรย์สเปรย์กัญชงของเรา ร้องเพลงนกเขาคูรักได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการ
นั่นแน่ นั่นแน่ นี่โซเฟีย
อันนี้ต้องร้องหกหกสิบสี่ยังแจ๋วอ่ะ
ว่าแน่แน่นกเขาคู
สุดยอด
จุ๊บคุบเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยน่ารักมากโอ้ขอบคุณค่ะอ่ะอันนี้ไม่ไม่จดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะทุกท่านสามารถใช้ได้ใช่ไหมคะโอ้ยสุดยอดสุดยอดเนี่ยหลบอยู่นานนะเนี่ยหลบอยู่นานนะเนี่ย
ติดครับ ติด
คุณดำค่ะขออนุญาตค่ะเขาเรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งรุ่นนี้ <laughs> ถูกใจ
ดำบอกแล้วว่าหลักหกของพวกเรานี่ไม่ธรรมดาตั้งแต่หกสิบสี่หกสิบห้าหลักหกสิบหกเห็นไหมมันคับห้องคับซวงคับใจไปหมดเลยเพราะฉะนั้นท่านท่านอื่นๆที่ไม่กล้าที่จะเปิดไมค์นะคะอย่า อย่าได้ช้าเป็นเด็ดขาดเลยมิฉะนั้นสวแซงทางโค้งนะคะจะบอกให้เดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยทำไมครูดำไม่บอกเนี่ยบอกแล้วนะคะเห็นไหมออกมาทีละคนทีละคนทีละคนบ้านไหนนะคะอยากที่จะร้องเพลงนกเขาคูรักได้บ่อยๆแบบคุณจักรีพลนะจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะเมื่อกี้สเปรย์กัญชงใช่ไหมคะสเปรย์กัญชงมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราเพิ่งค้นพบค้นเจอภายในค่ำคืนคืนนี้นะคะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากในห้องนี้เนี่ยชักจะยังไงยังไง
ได้ครับอาจารย์นงทัศน์ก็เป็นพยานได้ครับ ลุงน้อยก็เป็นพยานได้อีกหลายๆท่าน เป็นพยาน
อาจารย์วิสุทธ์ด้วย
อาจารย์ที่สุดด้วย
เดี๋ยวเราต้องเราต้องนับนะพี่โซเฟียเราต้องนับนะคะว่าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยกี่ท่านแล้วก็สุภาพบุรุษเนี่ยกี่ท่านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดอีกหนึ่งรายการโต้วาที โต้วาทีกัน
ได้เลยจัดไป พูดเรื่องจริงทั้งนั้นไม่ได้โกหกตอแหลเลยค่ะ
ครูดำคะต้องให้อาจารย์สมพรเป็นกรรมการนะคะถ้าอาจารย์สมพรเป็นทีมโต้เราจะโต้ไม่ทันท่านนะคะเพราะฉะนั้นต้องให้ท่านเป็นกรรมการนะคะ
ได้ค่ะเราต้องสกัดกั้นดาราค่ะอันนี้เราจะมีแนวทางสกัดกั้นดาราค่ะเราจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยเอ่อนั่งพับเพียบบนเสื่อแล้วก็เป็นกรรมการแน่นอนค่ะงานนี้เราจะไม่ให้ท่านได้เอ่ยเอื้อนเอ่ยวาจาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องจัดเป็นรายการเสริมนะคะในรอบต่อๆในวันต่อๆไป นะคะเอาค่ำคืนนี้มีอะไรอีกไหมคะคุณดำจะได้ปิดห้องนะคะ เออมีไหมคะพี่จ้อไม่น่าจะมีแล้วเนาะเวลาล่วงเลยมา ก็พอสมควรแล้วเดี๋ยว เผื่อคุณจักรีพลจะได้ไปจัดนกเขาคูรักไงคะเราอย่าไปเราอย่าไป <laughs> โอ้ยค่ำคืนนี้นะคะคุณดำขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่อยู่กันจนกระทั่งว่าจบรายการแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีเปิดอกเปิดใจตั้งอกพักดี
รายการต่อท้ายด้วยเพลงนกเขากูรักกันไหมครับ <laughs> ร้องเพลงสุดท้ายด้วยนกเขากูรักกันดีไหม
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ชวนผิดคู่ชวนผิดคู่เปล่าอย่าท้านะอย่าท้านะอย่าท้านะแหม
ท้ายรายการของเราเนี่ยท้ายรายการซ้อมไหมซ้อมไหม
ท้ายรายการซ้อมไว้ซ้อมไว้นกเขาคูรักอ่าได้ได้ได้วันไหนดีคะวันไหนดีคะ
วันนี้เลยครับวันนี้เลย
อ่า
พรุ่งนี้เลยนะคะพรุ่งนี้ไปเตรียมซ้อมเพลงมานะคะนกเขาครูรักของเราจะ
เอาเอาเลยครับผม
เริ่ม ลอง
เอาอยากมีลูกคู่ลูกคู่ลูกคู่ฝ่ายหญิงนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะจะได้เตรียมจด
ฝ่ายชายก็เตรียมมาครับฝ่ายชายก็เตรียมมา
เดี๋ยวจะ
เป็นลูกคู่เป็นกลุ่มนะครับ
เดี๋ยวจะพิมพ์โน้ต เนื้อเนื้อร้องไปให้พี่โซเฟียนะคะพี่โซเฟีย
พี่จ้อพี่จ้อ
สู้
ได้
อย่า
สู้หน่อยนะ
ค่ะได้
ลงลง
พี่สู้ไม่ถอยอยู่แล้วพี่สู้
ผมว่ารุ่น
วันวันนี้
ไม่ถอยอยู่แล้ว
รุ่นรุ่นสวนี่น่าจะร้องได้ครับทุกคนนะครับรุ่นสวเราอะ
วันนี้ วันนี้ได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 ้
ร้องได้
ได้ยิน ได้ยินคุณจักรีพงศ์เป็นพี่เป็นพี่เราด้วยเนาะเอ่อท่านพูดถึงนกเขาเอ่อนกเขาคู รัก <laughs> ก็อยากร้องเพลงนี้นะคะเป็นเพลงของคุณวลัยพรนะคะเพราะนะคะเดี๋ยวขอร้องเพลงนี้ให้ให้สมาชิกหน่อยนะคะ ถ้าถ้าฟังกันดีๆมันก็เกี่ยวข้องกับสเปรย์กันชงเหมือนกันนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะ หากวันนี้ เรา ล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้ไหม จะยังคงมีหนทาง จะยังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกข์มองมน ผจญความมืดมมัว ไม่กลัว จะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้น หวัง ปัญหาแม้นจะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้